ล่าสุดนะคะชีหาร้านส้มตำ และชีก็มาเจอจริงๆ แล้วคุณป้าเคยไปอยู่ที่ไทยคุณป้าพูดไทยได้ด้วยนี่มีร้านส้มตำอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนเรามาเจอร้านส้มตำตรงนี้นะคะ ตรงไหนก็ไม่รู้
ติดพัดลมให้ด้วย
โอ้ยตายแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะโอ้ my god เป็นพัดลมแบบแขวน มีพัดลมแบบนี้ด้วยอ่ะเอามาแขวนด้วยอ่ะ
คุณแม่ระวังหัวด้วยค่ะ
เสียงตายมากตรงเนี้ย I love ร้านอะไรอย่างนี้มากเลยอ่ะชอบอ่ะ เราจะนั่งตรงนี้ไปเลยแล้วก็ช่วยป้าเสียบ ไก่ไหมล่ะงั้นน่ะ ถ้าจะขนาดเนี้ย ตามหาส้มตำไปเลยตอนแรกก็คิดว่าไม่มี มีค่ะอยู่ๆก็เจอ ตอนแรกเข้าซอกเข้าซอยมาเป็นแบบ10 กว่าซอยละ ไม่มี บังเอิญมาเจอตัวนี้บังเอิญบังออนมากพรหมลิขิตบันดาลชักพา